กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่ง อาศัยอยู่กับคุณแม่ในหมู่บ้านเล็กๆ เด็กหญิงคนนี้มักสวมหมวกคลุมศีรษะสีแดงที่คุณยายเย็บให้ ทุกคนจึงเรียกเธอว่า หนูน้อยหมวกแดง วันหนึ่ง แม่ของเธอบอกว่า คุณยายป่วยอยู่ในป่า เอานี่ไปให้คุณยายหน่อยจ้ะ มีขนมปังและน้ำผลไม้ในตะกร้า แม่กำชับว่า อย่าแวะทางอื่นนะลูก ไปตรงๆถึงบ้านคุณยายเลย หนูน้อยหมวกแดงรับตะกร้ามาด้วยความดีใจ แล้วเดินลัดเลาะเข้าไปในป่าลึก ระหว่างทาง เธอได้พบกับหมาป่าเจ้าเล่ห์ จะไปไหนเหรอหนูน้อย หมาป่าถาม ไปเยี่ยมคุณยายค่ะ เธอป่วยอยู่ในป่า หนูน้อยตอบอย่างไร้เดียงสา หมาป่าคิดแผนชั่วร้ายทันที มันแกล้งชมดอกไม้ แล้วชวนหนูน้อยให้เก็บดอกไม้ไปฝากคุณยาย ขณะที่หนูน้อยมัวแต่เก็บดอกไม้ หมาป่าก็รีบวิ่งตรงไปยังบ้านคุณยาย เมื่อไปถึงมันเคาะประตู หนูน้อยหมวกแดงมาเยี่ยมค่ะ คุณยายไม่ทันระวัง หมาป่าก็พรวดเข้าไป กลืนคุณยายลงท้อง แล้วรีบสวมเสื้อผ้าคุณยายขึ้นเตียง ปลอมตัวรอหนูน้อยมา เมื่อหนูน้อยมาถึง เธอรู้สึกว่าคุณยายดูแปลกไป คุณยายทำไมตาโตจังคะ จะได้มองหลานชัดๆไงจ๊ะ แล้วทำไมปากใหญ่จัง จะได้กินหลานได้ง่ายๆไงล่ะ หมาป่าคำรามแล้วกระโจนใส่หนูน้อย ทันใดนั้นเอง พรานป่าที่ผ่านมาได้ยินเสียงร้องจึงพังประตูเข้ามา เขาช่วยหนูน้อยหมวกแดงไว้ทัน และยังควักคุณยายออกจากท้องหมาป่าได้อย่างปลอดภัย หลังจากวันนั้น หนูน้อยหมวกแดงก็เรียนรู้ว่า ไม่ควรพูดกับคนแปลกหน้า และอย่าเดินออกนอกทางเด็ดขาด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความไว้ใจคนแปลกหน้าโดยไม่ระวัง อาจนำภัยมาสู่ตัวเราได้เสมอ และบางครั้ง เส้นทางที่สวยงามก็ไม่ปลอดภัยเท่ากับทางที่ถูกต้อง
Shadows crawl where light once stayed. Echoes linger, dreams decayed. Tears fall silent like the rain.